เช็คคุณสมบัติผู้ชายคนใหม่ เบลล่าไม่ขออะไรมาก ขอข้อนี้แค่ข้อเดียว ชาวเน็ตยังคงส่งกำลังใจให้เบลล่า ราณี ล่าสุดแชร์ต่อบทสัมภาษณ์นางเอกดัง ที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวหัวใจ หลังกลับมาใช้สเตตัสโสดอีกครั้งในรอบ 9 ปีกว่าๆว่า ตอนนี้มีหนุ่มๆเข้ามาคุยกันบ้าง แต่ยังไม่มีใครเป็นพิเศษ เพราะตอนนี้อยากทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานและครอบครัวก่อน ซึ่งเบลล่ายังเปิดเผยถึงคุณสมบัติข้อสำคัญของหนุ่มที่จะเข้ามาดูแลหัวใจรายใหม่ว่า ไม่ขออะไรมากขอแค่ข้อนี้ข้อเดียวเท่านั้น โดยเบลล่าบอกว่า ตอนนี้มีความสุขกับทุกอย่างที่อยู่รอบข้าง เลยไม่ได้รู้สึกขวนขวายแสวงหาความสุขอื่นๆ หนุ่มๆที่เข้ามาจีบก็มีบ้าง แต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรหลายอย่างให้ทำ ดังนั้นจึงขอให้เป็นเพื่อนกันก่อนจะดีกว่า ถ้ารุกหนักๆเบลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะเราจะไปคุยกับใครได้มีเวลาว่าง 5 นาทีต่อวัน ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน เรื่องสเปครุ่นนี้ไม่มีแล้ว ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวได้ก็พอ